เจ้า ให้มาเข้า ว่าซอยกันละนั่นละนา ว่า ซื้อละอยู่ เด้อเด้อ สาธุ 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 บัดนี้ก็ได้ประกอบพิธีบวงสรวง เทพยดาอารักษ์ที่ปกปักรักษา ตลอดถึงเจ้าที่เจ้าทุ่งเจ้าท่ารุกขาวารี เทพยดาอารักษ์ เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาสายนที ตลอดทั้งแม่น้ำลำธารบัดนี้ เทศบาลนครอุบลราชธานีจะได้ สืบสานประเพณี แข่งเรือชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จ พระกนิษฐาในวันนี้ขอปวงเทพยดาอารักษ์ตลอดถึง มเหสักหลักบ้านหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ตลอดถึง ผู้ที่เฝ้า ทางขึ้นและทางลงบัดนี้ลูกหลานจะได้ประกอบพิธีกรรมบวงสรวงหา ขอให้ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ประกอบกิจการงาน นี้สำเร็จลุล่วง